งศ์และกนกวรรณ กนกวนาวงศ์ร่วมด้วยนิติพงษ์ห่อนาค
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่า 965 ค่ำคืนนี้ค่ะ 19 มกราคม 2559 ในช่วงนี้อยู่กับดิฉันอมรบรรจงเพียงลำพังค่ะ คุณกนกวรรณมีภารกิจนิดนึง เราสองคนก็จับมือกันมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียว มีแขกพิเศษมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังค่ะ จะพาไปพบกับคุณพนิต มโนการหรือว่าพี่เป้า ซึ่งเป็นผู้จัดการมูลนิธิมิตรภาพบำบัดค่ะ พี่เป้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมอน
ค่ะโอ้โหเป็นโอกาสดีได้คุยกันในคืนนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นี่เสียดายมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากเลย
เพราะว่า มีภารกิจที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็เลย ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมของมูลนิธิมิตรภาพบำบัดที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ 18 มกราคม
ใช่ค่ะ
รำลึกถึง 8 ปีแห่งการเสียชีวิตของนายแพทย์สงวนนิตยารำพงศ์ซึ่งก็
ใช่ค่ะ
อยากให้พี่เป้าเล่าถึงคุณหมอสงวนนิดนึง มีความเกี่ยวพันกับมูลนิธิมิตรภาพบำบัดยังไงคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมูลนิธิมิตรภาพบำบัดเนี่ยเป็นเจตนารมณ์สุดท้าย ของคุณหมอสงวนเนาะก่อนที่จะเสียชีวิต
ค่ะ
มันก็เกิดมาจากประสบการณ์จากการเจ็บป่วยที่คุณหมอป่วยแล้วก็คุณหมอรู้สึกว่า ตัวคนที่ป่วยเองเนี่ยก็รู้สึกท้อแท้หมดหวัง
ค่ะ
ในขณะที่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงเองเนี่ยก็ทุกข์ด้วยการที่จะต้องดูแลทุกข์ที่จะต้อง จากคนที่เรารักเขาจะต้องจากไป
ค่ะ
แล้วด้วยอารมณ์เวลาหงุดหงิดจากการรักษาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มันต้องดูแลซึ่งกันและกันเห็นใจกันและกัน ก็เลยมีแนวคิดว่า อยากให้เกิด เรื่องของมิตรภาพบำบัดเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ป่วยด้วยกัน ก็เลยเป็นเจตนารมณ์สุดท้ายที่คุณหมอฝากไว้ก่อนเสียชีวิตว่าอยากให้ทำกองทุน
ค่ะ กองทุนนี้ซึ่ง การเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณหมอก็เกี่ยวเนื่องกับโรคมะเร็งอยากให้พี่เป้าเล่าถึงนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ คุณหมอสงวนเนี่ยท่านป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่า ท่านสามารถอยู่กับมะเร็งได้ถึง4 ปี 4 เดือน เนาะ
ค่ะ
จริงๆคนเป็นมะเร็งปอดเนี่ยแล้วคุณหมอไม่ได้เป็นระยะแรกๆนะคะคุณหมอเป็นมะเร็งปอดระยะที่3 เพียงแต่ไม่ได้บอกให้ใครทราบ
ใกล้จะลุกลามแล้ว ค่ะ
แต่ด้วยความที่คุณหมอมีเพื่อนเยอะมีพี่มีน้องที่คอยดูแล มีสัมพันธภาพที่ดีกับ หน่วยงานต่างประเทศ เพราะนั้นคุณหมอจะได้รับการดูแลจากเพื่อนหรือกัลยาณมิตรเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คุณหมอได้รับอะไรที่ทุกคนหาที่ดีที่สุดมาให้คุณหมอแม้แต่ยาต่างประเทศ
ค่ะ
ก็จะถูกส่งมาให้หรือว่าจะมีการ แนะนำให้คุณหมอไปพบหมอที่ต่างประเทศจากเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็
ค่ะ
เพื่อนๆคุณหมอสงวนเองที่เป็นหมอที่ต่างประเทศก็เช่นกัน ทุกคนจะห่วงใยแล้วก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดอยากให้คุณหมอสงวนอยู่กับ พวกเรา เพราะว่า ทุกคนรู้ว่าคุณหมอสงวนเนี่ยไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลย
โอ้ทำเพื่อ
จะคิดถึงส่วนรวมเสมอ
ส่วนรวมตลอด
จะคิดถึง คนทุกคน ที่เป็นเพื่อนร่วม ต้องบอกเพื่อนร่วมโลก
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยเวลาคุณหมอมีเพื่อนต่างประเทศคุณหมอก็จะเอื้ออาทรมีการแบ่งปัน เนาะเพราะนั้นอันนี้พวกเรารู้ว่าอันนั้นคือบุคลิกของคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอป่วยเนี่ย ด้วยมะเร็งปอดเนี่ย ช่วงนั้นก็อยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะหรือว่าสปสช.
ซึ่งมันเป็นอะไรที่กดดันพอสมควรเพราะเราเพิ่งตั้งสำนักงาน เราตั้งสำนักงานเดือนพฤศจิกาที่พรบออกพฤศจิกา45แต่คุณหมอเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองป่วยเนี่ยคือกรกฎาคม46ซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเวลาที่สั้นมากกับการที่เข้ามาเป็นเลขาธิการ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าป่วยเพราะนั้นการทำหน้าที่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำตามเจตนารมณ์หรือตามที่หลายๆคนคาดหวัง
ค่ะ
มันก็เป็นแรงกดดัน
ก็เรียนค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ต้องบอกว่าคุณหมอก็ต่อสู้ทั้งกับระบบที่จะต้องให้มันยั่งยืน ให้เกิดให้ได้และยั่งยืนต่อสู้กับระบบแล้วก็ต่อสู้กับความเจ็บป่วยของตัวเอง
และ ค่ะเรียนท่านผู้ฟัง เพิ่มเติมจากพี่เป้านะคะซึ่งดิฉันเองก็เป็นผู้สื่อข่าวในยุคสมัยนั้นเช่นกันดูการทำงานแล้วก็รู้จักการทำงานของคุณหมอสงวนนิตยารัมพงศ์ตั้งแต่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีส่วนผลักดันโครงการสปรนะคะพี่เป้า
ใช่ค่ะ
สปรก็คือโครงการเหมือนกับเป็นหลักประกันสุขภาพ
ตั้งแต่สมัยนู้นนานมาก
โอ้นานมากไม่อยากจะบอกปีพศเลยจะได้รู้อายุเราเลยนะพี่เป้าเนาะ
สำหรับคนจน ใช่
คือแต่ก่อนนี่ค่ะคุณผู้ฟังใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บป่วยยังไงเนี่ยก็คือต้องไปรักษาแล้วก็จ่ายสตังค์เองจ่ายเงินเองหลายคนเท่าที่เราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านอย่างเช่นเจอคนที่พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งขายนาขายบ้านขายสวนขายวัวขายควายเพื่อที่จะมารักษาและไปเจอผู้ป่วยที่เป็นโรคไตที่จะต้องมาฟอกเลือดที่โรงพยาบาลที่เราเรียกกันว่าฟอกไตนะพี่เป้า ขายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังเพื่อที่จะมาดูแล บุคคลอันเป็นที่รักของเราที่เจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับคนยากจนจึงมีโครงการสปรตอนนั้น ซื้อประกันสุขภาพสปรกับกระทรวงสาธารณสุข500 บาทดูแลสมาชิก
500 บาท6คนค่ะ
6คนในครอบครัวนะคะ
ใช่ก็คือกระทรวงออกให้500
ค่ะ
ประชาชนออก500
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่า
แต่จริงๆตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
คุณหมอสงวนเนี่ย มีความรู้สึกว่า คนไทยเนี่ยเรื่องเศรษฐศาสตร์สถานะเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
จะมีคนจนเยอะคนรวยน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ควรต่างคือเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
การได้รับบริการด้านสุขภาพเนี่ยมันน่าจะเท่าเทียมถ้าเกิดเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
เพราะมันเป็นรัฐสวัสดิการไง
ค่ะ พอหลังจากนั้นก็จึงมีแนวคิดที่จะผลักดันให้มีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพฤศจิกายน
ค่ะ ใช่ค่ะ
2545 กว่าร่างพระราชบัญญัตินี้จะออกมานะคะคุณผู้ฟังโอ้ยากไหมพี่เป้ายากเนาะพูดมาที่คนรู้ก็ยากยากจริงๆ
โอ้โห ต้องบอกมันเป็นการต่อสู้ที่เราเองเราก็ไม่เคยเห็น
ค่ะ
ในช่วงชีวิตที่เราทำงานเนาะที่ผ่านมา
ค่ะ ตามข่าวยากมาก
พอมาเห็นการต่อสู้เพื่อระบบหลักประกันเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ มันคุ้มค่ากับคนไทยอ่ะแล้วก็เป็นการต่อสู้ของกลุ่มคนที่เสียสละจริงๆ
ค่ะ ค่ะดิฉันอยากจะแจ้งนะผู้ฟังคืออันนี้พูดจากใจจริงของอดีตนักข่าวที่ตามติดโครงการนี้นะคะแล้วก็หลายคนจะบอกว่าเอ้ย30 บาทเกิดขึ้นเพราะการเมือง30 บาทเกิดขึ้นเพราะพรรคอะไรยังไงก็แล้วแต่พรรคการเมืองนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันสัมผัสได้แล้วก็พูดอย่างด้วยความเต็มใจยืนยันกับท่านผู้ฟังก็คือว่าเกิดจากพลังของคุณหมอสงวนกับกัลยาณมิตรเหมือนที่พี่เป้าพนิตมโนการเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังคืนนี้นะคะเพราะว่ามีกลุ่มของอาจารย์หมอหลายๆท่านมานั่งคุยกันทุ่มสองทุ่มแล้วก็เห็นเฮ้ยอาจารย์มาทำไมอาจารย์หมอมานั่งคุยกันมาตามเรื่องมาตามบัตรสปลมันจะก้าวไปแบบไหนยังไงตายแล้ว
ใช่ค่ะ
2-3 ทุ่มก็ยังไม่กลับกันอีกเหรอเราก็ตามข่าวนะพี่เป้าเพราะว่าเฝ้ากระทรวงสมัยก่อนเนี่ยบรรดานักข่าวต้องเฝ้ากระทรวงไม่มี
ค่ะ
Facebook Twitter IG ที่จะต้อง
ใช่ใช่
ส่งข่าวตามเพื่อนแบบนี้นี่ไม่มีค่ะ
ห้องหมอสงวนจะเต็มด้วยนักข่าว
ค่ะ ก็เห็นความทุ่มเทของอาจารย์หมอที่ดูแลในส่วนนี้และถือเป็นสิทธิทุกๆคน ที่ไม่ได้เป็นประกันไม่ได้รับสิทธิประกันสังคม ไม่ได้รับสิทธิข้าราชการไม่ได้รับสิทธิ
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจทุกคนที่เป็นคนไทยมีเลขบัตรประชาชน13หลักท่านเข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพและแม้แต่ตัวเลขาธิการสปสช.ที่เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งเองท่านก็ยังทุ่มเทกับการทำงานในวาระสุดท้ายอาจารย์หมอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
ดิฉัน
ใช่ค่ะ
ยังเสียดายที่ได้ไปเยี่ยมอาจารย์หมอวันสองวันก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตนะคะ
ค่ะ
ในวันนั้นก็คือ ไปคุยกับหลายๆท่านที่อยู่ในห้องเยี่ยมเท่านั้นเองค่ะ เห็นแล้วก็คือบรรยากาศดิฉันก็เลยบอกหลายท่านบอกว่าขออนุญาตที่จะเซ็นเยี่ยมก็แล้วกันไม่ได้เข้าไป ในห้องผู้ป่วยซึ่งถามว่าเข้าไปได้ไหมมีอาจารย์หมอหลายท่านบอกว่าอมรเข้าไปไหมอาจารย์ก็อยากจะเจอกับนักข่าวนะแต่ดูบรรยากาศแล้วค่ะพี่เป้าดิฉันเองก็เลยบอกว่าให้อาจารย์พักผ่อนเถอะ
ค่ะ
นี่คือที่มาที่เล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ฟังว่าหลายคนเนี่ยรักคุณหมอสงวนแล้วก็ไปให้กำลังใจในช่วงที่อาจารย์เจ็บหนักจริงๆแล้วก็พี่เป้าเป็นอีกหนึ่งในนั้นที่อยู่ในช่วงวาระสุดท้ายของคุณหมอคำสั่งเสียของมูลนิธิมิตรภาพบำบัดเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือจริงๆมูลนิธิเนี่ย ต้องบอกว่าก่อนที่คุณหมอจะเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์แล้วคุณหมอเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยววันจันทร์ วันนั้นเป็นวันที่คุณหมอมี ชีวิตอยู่ ต่อมาอีกแค่2 อาทิตย์
ค่ะ
แล้วจริงๆคุณหมอเป็นคนกำหนดวันของคุณหมอได้นะ เพราะวันนั้นนะที่ไปเยี่ยมคุณหมอแล้วก็พูดคุยกันเนาะเสร็จแล้วคุณหมอเนี่ยพูดมาคำหนึ่งว่าเป้า
ค่ะ
หมออยากอยู่อีก8 เดือน
อืม
พี่ก็ถามคุณหมอแปลว่าอะไรคะแต่เขาบอกว่า8 เดือนคือครบ5 ปีซึ่งทางการแพทย์เนี่ยเชื่อว่าถ้าคนเป็นมะเร็งสามารถอยู่ได้5 ปีเนี่ยมันคือระยะปลอดภัยของโรค
ค่ะ
คุณหมอเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณหมอน่าจะอยู่ได้นะคะ คงยังไม่ได้เป็นไรหรอกกำลังใจยังดีอยู่แต่คุณหมอบอกว่าเป้ารู้ไหมว่าหมอจะอยู่อีกไม่เกิน2 อาทิตย์
อืม
เราก็ตกใจมากเราก็บอกหมออย่าพูดแบบนี้สิคะอะไรเงี้ยคือก็คุยกันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ
ค่ะ
ก็คุยกันไปเราก็เริ่มจะน้ำตาคลอไปละ คุณหมอก็บอกว่า หมอบอกจริงๆว่าหมออยู่ได้แค่2 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมีอะไรหลายอย่างที่ยังอยากทำอยู่แล้วก็มีอะไรที่อยากฝาก คุณหมอก็เลยพูดถึงเรื่องกองทุน คุณหมอก็บอกว่าสิ่งหนึ่งตั้งแต่ป่วยมาแล้วรู้ถึงความยากลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คิดว่า คนที่ไม่ป่วยคุยกับคนที่ป่วยเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ค่ะ
ต้องเอาคนที่เคยป่วยเหมือนกันมาบอกมันจะมีประสบการณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยญาติต้องเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจญาติ คุณหมอก็เลยฝากว่าให้เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เขามาช่วยงานศพนะ
ค่ะ
ไม่ให้เอาเงินนี้ไปทำงานศพไม่ต้องเอาเงินนี้มาจัดงานศพให้หมอ ให้การเงินส่วนตัวของคุณหมอเนี่ยไว้จัดงานศพ
ค่ะ
แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ช่วยงานให้เอาไปจัดตั้งกองทุนตอนนั้นมันยังเป็นกองทุนนะคะ
ค่ะ
กองทุนในแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์ ก็เป็นมิตรภาพบำบัดแล้ววงเล็บว่าเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
อันนั้นเป็นกองทุนแรกที่เกิดโดยที่มีอาจารย์ประเวศวสีนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นมีอาจารย์ประเวศมีอาจารย์วิชัย
อาจารย์พิชัยโชควิวัฒน์ค่ะ
นะคะ มีพวกคุณหมอ วิ คุณหมอสุวิทย์นะคะ
สุวิทย์วิบูลย์ผลประเสริฐค่ะ
กัลยาณมิตรหลายๆคนแล้วก็สปสช.ที่สำคัญคือสปสช.ก็ตอนนั้นจะมีท่านวินัยสวัสดิวรท่านประทีปพนกิจเจริญคุณหมอวิรวัฒน์นะคะ
ค่ะ
ที่มาเป็นกรรมการกองทุน แล้วก็ดูแล ตรงนี้เราก็ได้เงินบริจาคมาสักประมาณ7 ล้าน
ค่ะ
โดยที่เอานั้นมาเป็นตั้งต้นกองทุนแล้วพอทำกองทุนมาได้ระยะหนึ่ง เชิญอาจารย์วิชัยเนี่ยก็เลยคุยกันว่าเราน่าจะทำให้ยั่งยืนโดยที่จดทะเบียนเป็นมูลนิธิ เราก็เลยจดทะเบียนเป็นมูลนิธิเมื่อเดือน ธันวาคมปี 51ก็จดทะเบียนมูลนิธิค่ะหลังจากเป็นกองทุนแล้วก็ดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิ
ค่ะ
ก็สานต่อเจตนารมณ์คุณหมอ เพราะว่าก่อนที่คุณหมอจะเสียอีกสิ่งหนึ่งที่ทำในระบบราชการนะคะในระบบรัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็คือการเกิดของศูนย์มิตรภาพบำบัด ทั่วทุกโรงพยาบาล
ค่ะ
ตอนนั้นมันจะขยับมาตั้งแต่100 กว่าโรงพยาบาลจนเดี๋ยวนี้มีทุกโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็น
เราก็เลยสานต่อเจตนารมณ์ตรงนั้นว่าเราก็ไปสนับสนุนหรือว่าทำงานร่วมกันกับกัลยาณมิตร มีการให้รางวัลในแพทย์สงวนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประกวดเราให้ทุกปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเองก็เคยไปร่วมงานการให้รางวัลในแพทย์สงวนนิตยารำพงศ์มูลนิธิมิตรภาพบำบัดค่ะคุณผู้ฟังเราก็จะไปรู้จักเครือข่ายของผู้ป่วยที่เขาลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้ป่วยโรคไตเครือข่ายผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ป่วยมะเร็งผู้ป่วยโรคหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือคำพูดที่พี่เป้าพูดคือบอกว่าคนเคยป่วยมาคุยกับคนป่วยด้วยกันเนี่ยจะเข้าอกเข้าใจกันอันนี้ ดิฉั
ใช่ค่ะ
นชอบมากเลยค่ะแล้วก็เป็นความรู้สึกจริงๆอย่างเช่นดิฉันเองไม่เคยแท้งลูก จะเข้าใจคนที่อยากจะมีลูกและ
อ๋อ ค่ะ
ในภาวะที่เขาสูญเสียเนี่ยก็จะรู้สึกดูสิ ทุ่มเทหวังว่าจะมี โซ่ทองมาคล้องดวงใจบางคนก็กว่าจะตั้งท้องได้นี่สมัยนี้ผู้หญิงก็แต่งงานช้า แล้วก็เจอภาวะมีลูกยากไปทำกิฟต์บ้างทำอิกซี่บ้างแล้วก็มาแท้งลูกเนี่ย
ค่ะ
เราเข้าใจความรู้สึกของบุคคลเหล่านี้ที่สูญเสียเวลาคุยกันเนี่ยมันจะอินมันจะเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็พี่เป้าเชื่อไหมเพียงแค่จับมือคนที่สูญเสียเหมือนกันกับเราหลังจากที่เราเล่าฟังว่าเราก็สูญเสียนะเราก็เคยตั้งครรภ์อายุ7 เดือนเราก็เคยต้องทำแท้งออกเพราะว่า
ค่ะ
เด็กในครรภ์ผิดปกตินี่พี่ยังโชคดีนะ น้องยังโชคดีที่อายุยังน้อย ยังเริ่มต้นใหม่ได้ยังอะไรได้
มันเป็นการให้กำลังใจกัน
มัน เป็นการให้กำลังใจกันแบบนี้ค่ะพี่อันนี้เป็น
ดูแลแบ่งปัน
ค่ะ
แต่จริงๆพี่ก็อยาก
เคย
ขอนิดนึงเนาะว่าอยากพูดจริงๆว่า
ค่ะ
จริงๆเรื่องมิตรภาพบำบัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ
นะคะ มันอาจจะเห็นฟังดูแล้วมันเป็นนามธรรมมากเลย แต่พี่เห็นการเป็นรูปธรรมของมันตอนคุณหมอสงวนป่วย
ค่ะ
เพราะว่า2 สัปดาห์ที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยทุกเช้าเนี่ยพวกเราจะใจหายใจคว่ำกันมากเลยว่า วันนี้คุณหมอจะ พูดภาษาบ้านๆก็คือจะไปหรือยัง
ค่ะ
เพราะว่าเช้าขึ้นมาคุณหมอจะทรุดมากคุณหมอทางโรงพยาบาลก็จะมาบอกว่าคุณหมอสงวนวันนี้ไตวาย วันนี้คุณหมอออกซิเจนต่ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็มีความรู้สึกตายแล้ววันนี้จะพ้นไหม แต่เชื่อไหมว่าพอบ่าย 2 โมงนะคะ ที่เริ่มมีเพื่อนๆทยอยมาเยี่ยม
ค่ะ
คุณหมอจะลุกขึ้นนั่งถอดออกซิเจนได้ลุกขึ้นหัวเราะพูดคุยร้องเพลงได้โดยที่เพลงประจำตัวคุณหมอคือแสงดาวแห่งศรัทธา
ค่ะ
และคุณหมอจะลุกขึ้นมาร้องเพลงได้ทุกบ่ายตั้งแต่บ่าย 2ขึ้นไป จนเพื่อนๆกลับประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม
ค่ะ
นั่นน่ะคุณหมอก็จะทำให้พวกเราตกใจอีกครั้งก็เหมือนจะแบบหมดแรงนอนเช้าขึ้นมาเริ่มมีอาการที่พวกเรากังวลกันอีกละ
ก็จะใจหายใจคว่ำ
จะเป็นอย่างนี้เกือบ2 อาทิตย์
ค่ะ
จะมีแค่ช่วงประมาณ3 วันสุดท้ายที่ ไม่ลุกขึ้นนั่งแต่ว่ายังนอนยิ้มแล้วก็ร้องเพลงนะ
ค่ะ
เพราะทุกครั้งเนี่ย คุณหมอจะ บางครั้งก็จะเชิญผู้บริหารสปสช.ไปทั้งหมด ยังเป็นห่วงงาน
ค่ะ
ยังอยากฝากงานยังอยากฝากพี่น้องสปสช.ยังอยากฝาก คนไทยทุกคน ให้ช่วยกันทำให้ระบบเนี้ยมันเกิดเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นแล้วเรามันก็เป็นภาพที่ มันเหมือนปลูกฝังความรู้สึกคนที่อยู่ใกล้ชิดเนาะ
ค่ะ
ให้เกิดการแบ่งปันแล้วมันเห็นผลจริงๆ
ค่ะอันนี้สัมผัสได้โอ้โหคุยกันเพลินมองดูเวลาแล้วท่าทางอาจจะต้องทิ้งท้ายบอกกล่าวท่านผู้ฟังนิดนึงค่ะว่าณปัจจุบันนี้มูลนิธิมิตรภาพบำบัด จะก้าวต่อไปยังไงบ้างนะคะ
ก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามูลนิธิมิตรภาพบำบัดเป็นเจตนารมณ์ของคุณหมอสงวนเนาะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณหมอสงวนเนี่ย สำหรับพวกเราท่านคือบิดาของระบบหลักประกันแล้วมิตรภาพบำบัดมันก็เกิดมาจากระบบหลักประกันนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของระบบหลักประกันเนี่ย พระราชบัญญัติปี 2545 ที่เราถือใช้กันอยู่เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจว่าฉบับนี้มันเป็นของประชาชนจริงๆมันเป็นการร่างมาโดยนักวิชาการแต่
ค่ะ
ผ่านความเห็นชอบของประชาชนซึ่งเหมือนตอนแรกที่มอนบอกว่ามันเป็นการต่อสู้ ถ้าเราจำได้มอนก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะที่เราไป
ค่ะ
มีการล่า 50,000 รายชื่อที่คุรุสภา เพื่อให้ประชาชนได้เห็นร่างนี้เราให้ความเห็นชอบว่าเห็นด้วยไหม ก่อนที่เราจะนำเสนอเข้าครม.
ค่ะ
แล้วก็ผลักดันให้เป็นพรบ.เพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนภาคภูมิใจในพรบ.ฉบับนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นของพวกเราเราต้องเป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่สปสช.ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุข หรือไม่ใช่มูลนิธินะคะ
ค่ะ
แต่มันเป็นของทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยเพราะนั้นก็อยากให้ตัวนี้ค่ะพวกเรายึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่น ในการทำความดีของทุกท่านที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องว่าทุกคนคิดดีทำดี
ค่ะ
อยากให้ประเทศไทยก้าวไปในจุดที่ดีๆ
สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ค่ะ
ค่ะ
ก็นึกถึงคำพูดของคุณหมอสงวนนะคะเวลาที่เราทำข่าวเราก็บ่นทำไมเอ้ยมันยากมันลำบากนู่นนี่นั่นคุณหมอจะบอกว่าการทำดีเป็นความสุขเสมอจำได้เลยนะพี่เป้าอาจารย์หมอจะบอกแบบนี้เลยการทำดีความสุขเสมอเราก็บอกว่าคุณหมอทำไมหมอยังไม่กลับบ้านเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภรรยาลูกเมียได้กินข้าวเย็นด้วยกันบ้างไหม <laughs> ที่กล้าถามไม่ใช่อะไรค่ะคุณฟังเพราะคุณหมอเป็นกันเองให้ความเป็นกันเองกับนักข่าวก็เลยกล้าพูดเดี๋ยวท่านจะบอกว่าเฮ้ยไปกล้าพูดกับแหล่งข่าวแบบนั้นได้ยังไงคือ
ใช่ใช่ใช่
ท่านเมตตาบรรดานักข่าวว่างั้นเถอะค่ะแล้วก็นักข่าวก็ชอบไปคุยกับอาจารย์หมอสงวนท่านก็จะบอกแบบนี้แหละการทำความสุขเนี่ยการทำความดีเป็นสุขเสมอทำไปเถอะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสียดายค่ะเวลาของเราหมดแล้วนะคะคืนนี้ขอบพระคุณ
โอ้มอนที่อยากให้มอนฝากมีคนที่สำคัญคือพ่อเสม
อ๋ออาจารย์เสมทิ้งพวงแก้วค่ะ
ทิ้งพวงแก้ว พ่อเสมเนี่ยคือประธานวันที่เรา ทำประชาพิจารณ์พรบฉบับนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อเสมก็เป็นบุคคลสำคัญเป็นไอดอลของคุณหมอสงวน
ไว้ วันหลังนั้นมาชวนพี่เป้ามาคุยถึงอาจารย์เสมคุณหมอเสมพริ้งพวงแก้ว
ค่ะ
โอ้โหนึกถึง
ยินดีค่ะมอน
ที่คุณหมอเสมบอกว่า อะไรนะดวงอาทิตย์ตะวัน
เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
โอ้นั่นแหละนึกไม่ออก ใช่คำพูดนี้แล้วแบบฮึกเหิมมาก
อันนี้คือคำพูดพ่อเสม
ใช่ค่ะเอาไว้คุยกันในโอกาสต่อๆไปนะคะจะได้พูดถึงปูชนียบุคคลในแวดวงนี้ขอบพระคุณพี่เป้าค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะมอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คงจะขออนุญาตร่ำลาจากรายการบอกเล่า 965 ค่ะคุณพนิต มโนการผู้จัดการมูลนิธิมิตรภาพบำบัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ 18 มกราคมที่ผ่านมามีกิจกรรมดีๆจัดขึ้นของมูลนิธิมิตรภาพบำบัดเพื่อรำลึกถึงคุณหมอสงวนนิตยารัมพงศ์เลขาธิการสปสช.คนแรกค่ะแล้วก็จะตามข้อมูลมาคุยกับคุณผู้ฟังนะคะท่านไหนติดขัดเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพอยากจะซักถาม call center 1330 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงคืนนี้ลาหมดแล้วค่ะดิฉันอมรลาก่อนสวัสดีค่ะ